โอ๊ย
เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบร้อนสิครับ เพิ่งถอดเฝือกได้ไม่นานแบบเนี้ย
ก็กูเบื่อ เราอยากมาฝึกเดินเล่นอะ
ช่วงเนี้ยพี่เลิกใช้งานผมไปก่อน เดี๋ยวเจ็บซ้ำแล้วจะยุ่งเอา
แล้วนี่มึงมาตอนไหนเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ไปไหนนี่ครับ เมื่อคืนผมก็นอนค้างที่นี่
ไม่ใช่กูหมายถึงว่าตอนที่มึงมาประคองกูอะมึงมาตอนไหน ทำไมเซนส์กูถึงไม่รู้สึกว่ามึงมาเลย มา
เฮ้ย พี่เบฟพี่ เจ็บไหมครับ
ทำไมกูไม่รู้สึกอะไรเลยวะ เซนส์กูหายไปไหนหมด
อย่าคิดมากเลย พี่เพิ่งหายบาดเจ็บเองนะ ผมว่าถ้าร่างกายพี่หายเป็นปกติ ความสามารถพวกนั้นคงค่อยๆกลับมาเองแหละ นะ
ฮะ นี่มึงจะบอกว่าเซนส์มึงหายไปหมดเลยเหรอ
ใช่ ทั้งการมองเห็น เสียง หรือแม้แต่ตอนนี้ผมแยกกลิ่นอัลฟาไม่ออกด้วยซ้ำ แต่พี่อย่าไปบอกไอเวเรื่องที่เซนส์ผมหายนะ ผมอยากให้ช่วงนี้มันโฟกัสเรื่องแข่งมากกว่า
เออ โอเค
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born and we know We go together. Let's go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  Hold on together. Let's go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  Now and forever. Let's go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  Moving at the speed of love.